ครับ ยิ้มหวานหรือยังครับวันนี้ ทำหน้าเหมือนปวดฉี่เลยลูก ผมน้องฟอร์ดนะครับ อีกไม่กี่วันผมจะเป็นหนุ่มอายุ 5 เดือนเต็มแล้วครับ ว้าย ยิ้มหวานให้หน่อยเร็ว อ้าย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เด็กชายกิตธนันนบเสียโต ไงลูก เก่งเชีย เกรงเชีย พ่อเขาอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ พ่อข้าวหลาม กี่ป้องวะเนี่ย ป้องเดียวก็ได้เนาะ ว้าย แอบมองอะไรลูก จ๊ะเอ๋ ยิ้มมาหรือยัง ว้าย สนใจโทรศัพท์ คนอะไรทำไมต้องจ้องโทรศัพท์ขนาดนั้น ฮะ ไม่เห็นเหมือนจ้องหน้าแม่เลย เวลายิ้มใส่หน้าแม่ไม่เห็นเหมือนยิ้มใส่หน้าโทรศัพท์เลยอะ ว้าว อาคุยชิ วู้ เฮ้ สวัสดีครับหรือยังครับวันนี้ อู้ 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 ว้า อู้ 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 ว้า <laughs> เอ๊ะ ดูหน้าผมสิครับ กลมเป็นลูกมะกอกเลยครับ หมั่นเขี้ยวจริงๆ เลย ต้องฟัดกันทุกวันเนาะเราอะ เอ้ย